มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สีหน้าอิดโรย เปิดภาพล่าสุดชูวิทย์จากโรงพยาบาลในสกอตแลนด์ จากกรณี Facebook สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ข้อความของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฐ์อดีตนักการเมืองจากโรงพยาบาลในสกอตแลนด์ระบุไว้ว่า ถึงแม้ผมใกล้จะไปดินแดนแห่งความสงบ ผมยังเรียกร้องความยุติธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้เสแสร้งทำดีเพื่อสังคม ในชีวิตของผมเคยถูกกลั่นแกล้งสารพัดแม้จะถึงวาระสุดท้าย แต่ผมก็ยังยึดหลักชีวิตกับสู้ของคู่กัน สักวันความจริงจะปรากฏไม่ว่านานสักเพียงใดของเก๊มันก็คือของเก๊วันยังค่ำร้องเรียนหวังเงินทองนี่เอง มีหน้าเล่าเฝ้าร้องเรียน ขอความเป็นธรรมให้ผมก่อนสลับตา ในดินแดนความสุขอันเป็นนิรันดร์เราได้แต่หวังว่าคงมีสักคนที่ยังคิดถึงผมบ้าง 26 มกราคม 2567 โดยปัจจุบันคุณชูวิทย์นะคะ ป่วยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในสกอตแลนด์ค่ะ ล่าสุดนายชูวิทย์เดินทางไปรักษาอาการป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ที่โรงพยาบาลในสกอตแลนด์ประเทศอังกฤษ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2566 ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยภาพนายชูวิทย์สวมชุดผู้ป่วยสีขาว นั่งอยู่บนวีลแชร์ โดยสีหน้าค่อนข้างอิดโรยจากอาการป่วย ขอให้คุณชูวิทย์หายและกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดิมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ